คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็ไปมาดูกันต่อเนื่องเลยนะครับ ทุกคนอยู่ในค่าย พี จี เช่นเดิมนะครับผมก็ พี จี ทำให้แอดได้ถอนนะครับ แอดก็เล่นอยู่นี่แหละครับผมก็เป็นเกม Shadlin Soccer นั่นเองนะครับทุกคนทุนห้าร้อยไป bet สิบแปดมา เอ้าทำไมมันขึ้น bet สิบแปดพอดีเลย จัดไปครับ ก็ทุนมาห้าร้อยนะรอบนี้เฮ้ยสวย เออรางวัลก้อนโตไปเลยรางวัลเมกะเลยเหรอ หกร้อยห้าสิบกว่า แป๊บเดียวหลักพันแล้วครับทุกคนกำไรเท่าตัวแล้วอะมาอีกครับ โอเคได้อีกห้าสิบเจ็ด เอาเรื่องครับ อะไรจะขนาดนี้ พี จี วันนี้บอกเลยว่าสวยจัดนะครับแอดนี่ชอบเลยบอกเลย เอ้า scatter มาอีกหรือเปล่า ไม่มา scatter เกมนี้น่าจะลงช่องสอง สาม สี่เท่านั้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดหรือว่าจำผิด <laughs> เอาได้อีกแล้ว ตัวไปอีกที หนึ่งสี่ศูนย์ครับดอกนี้ โอเคแอดอาจจะแวะมาแค่เกมนี้เกมสุดท้ายของวันนี้นะครับเพราะว่าที่บ้านแอดฝนตกแล้วก็หยุดแล้วก็ตกหนักแล้วก็หยุดแล้วก็ตกหนักแล้วก็ยาวนะครับผมตอนนี้ยังไม่หยุดตกเลยแต่แอดก็บอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเล่นอีกสักเกมหนึ่งเลยต้องแวะมาเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เนาะ วันนี้มันโอ้โหฝน ไม่ไหวนะครับไม่เป็นใจแอดเรามันฝนมันเป็นใจอย่างเดียวคือฝนอย่างเงี้ยแจกหมอนนะครับผม ฝนแจกหมอนนอน <laughs> บรรยากาศนี้ได้เลยนะ ใครที่มีแฟนก็โอ้โหฝนตกที่หน้าต่างนี่ feel ได้เลยนะบอกเลย <laughs> แต่แอดติดตรงที่ว่าแอดไม่มีนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็วนไปวนมาเข้าเรื่องชีวิตอีกแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้กำไรเราลดลงแล้วนะครับ ไม่เป็นไรทุนห้าร้อยยังมีกำไรอยู่บ้าง วัดวัดไป bet สิบแปดชอบอยู่แล้วนะเมื่อกี้ก็เลยเริ่มตั้งแต่ bet สิบแปดตลอดเลยค่าย พี จี เนี่ยโอ้โห เสียงฟ้า ทุกคน ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ เหมือนระเบิดต้มเลยอะ โอเคก็ เอาไงดีวะเนี่ย รีบจบดีกว่าไหม เอารางวัลไม่กล้าเป็นแปดร้อยเก้าสิบสองเอาแล้วไงตอนนี้เป็นพันหกแล้วครับทุกคนห้าใบเหมือน หนึ่งหกหกหก กำลังบอกว่าจะเลิกพอดีเลยเอา scatter มาเข้าอีก เฮ้อ อ่ะแถมอย่างงี้มีแถมเอาเป็นแบบสีม่วงไหมเอาแค่แบบแปดหมุนเนาะสิบสิบสองแปดหมุนแล้วกัน ส่วนใหญ่ก็จะเล่นตัวนี้กันนะครับพอดีพอดีแปดหมุน เขาเรียกว่าพระถังพระถังซัมจั๋งปะ สังกระจายเหรอเอ้ยอะไรสักอย่างนี่แหละไอตัวอ้วนเนี่ย สามแปดแปดครับ เอาสองพันเฉยเลยทุกคนแตกหลักพันหลายพันแล้วครับนี่แบบนี้เอามาอีกครับรางวัลก้อนโตอีกสามอุ้ย ซุปเปอร์ไปเก้าร้อย โอ้โห กำลังบอกว่าจะเลิกตั้งแต่เจ็ดแปดร้อยที่แล้วก่อนเข้ามา scatter นี้นะครับ เอาเรื่องนะเนี่ยแบบนี้โอเคก็รอบสุดท้ายครับ อือหือน่าลายเสียดายเหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้รอบสุดท้ายโอเคก็จบไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับทุกคนตอนนี้เราถอน สามพัน แล้วกันนะครับแอดหนีฝนนะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันนะวันนี้ก็เดี๋ยวให้เซาหลินเอ้ยจะให้จะบอกฝันดีได้หรือเปล่าโอเคไม่เข้า ไม่เข้าก็เหลือปักแค่นี้แล้วนะครับทุกคน มันมี bet สองไหมเกมนี้น่าจะมี bet สอง พอดีต่ำสุดโอเคมีเพิ่มไหมประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคน สามพัน บาทถ้วนนะครับก็ได้กำไรไปยี่ สองพันห้าร้อย นะครับผมก่อนนอนเหนาะๆนะครับแตกหนักกว่าเพื่อนเลยสำหรับวันนี้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่เกมนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนตามที่เห็นเลยนะ ก็หนีฝนด้วยนะครับไม่ไหวนะแอดกลัวเหมือนกันนะครับใช้เครื่องสื่อสารแล้วก็ฟ้าร้องด้วยนะครับโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe รุ่นกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็จะได้มีกำลังนะครับจัดกิจกรรมด้วยนะครับถ้ามี เอฟ ซี ที่ดูอยู่แล้วก็ติดตามอยู่นะครับก็จัดจัดกิจกรรมมันก็จะได้ลิ้นพันทำไมเนี่ยจัดจัดกิจกรรมก็มีคนดูก็มีกำลังใจแล้วนะครับทุกคนก็อ่าแจกฟรีนะครับเหมือนแบบว่าแจกให้คนดูและ เอฟ ซี ที่ติดตามแอดเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฝันดีละกันนะครับเซาหลินบอกฝันดีคืนนี้เนาะโอเคครับบายครับผม